อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับมาเรียนรู้การลงชื่อเข้าใช้ YouTube นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราจะลงชื่อเข้าใช้ YouTube อย่างไรนะครับอ่ะกระดานนี้อันนี้นะครับเป็นกระดานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ มามาดูหน้าต่อไปนะครับ ที่เราจะเตรียมลงชื่อเข้าใช้ YouTube ใช่ไหมนะครับ เตรียมลงชื่อเข้าใช้ YouTube เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมก็คือนะครับ หนึ่งก็คือนะครับ คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็คือลง เอ่อลงชื่อนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ลงชื่อเข้าใช้นะครับ YouTube นะครับ วิธีลงชื่อเข้าใช้ YouTube นะครับ วิธีวิธีลง วิธีลงชื่อเข้าใช้ YouTube เนี่ย ลงชื่อเข้าใช้ YouTube นะครับผม มีสี่ขั้นตอนนะครับ มีสี่ขั้นตอนนะครับผมอันนี้ นะครับ ขั้นตอนนะครับผม นี่ครับเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้ครับหนึ่งก็คือ ลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหมลงชื่อเข้าใช้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับว่าเห็นไหม อ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าแสงสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่ให้เห็นภาพกันนะ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับเห็นไหม มองเห็นไหมครับ ไม่เห็นนะ โอเคนี่ครับ เห็นไหมภาพชัดไหมครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้เลยนะครับที่ผมเนี่ยจะมาสอนนะครับวิธีการลงชื่อเข้าใช้ครับก็คืออันนี้นะครับนั่นก็คือป้อนอีเมลนะครับป้อนชื่ออีเมลนะครับผมวิธีป้อนชื่ออีเมลนะครับ สองก็คือป้อน ชื่อนะครับป้อน ชื่ออีเมลนะครับ อีเมลนี้นะครับผม ซึ่งการป้อนชื่ออีเมลนะครับป้อนชื่ออีเมลหมายถึงว่าลง เอ่อชื่อเข้าใช้ YouTube ท่านผู้ชมอาจจะ รู้กันแล้วแหละแต่มีบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำอย่างไรนะครับวิธีนี้นะครับคือการลงชื่อเข้าใช้เนี่ยครับแล้วก็อีกวิธีต่อมานะครับนั่นก็คือสี่นะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยก็ป้อนรหัสผ่านนะครับป้อนรหัสผ่านนี้นะครับ ป้อนนะครับป้อนรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ป้อนรหัสผ่านนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับภาพ ดูแบบนี้เลยนะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวสามนาทีนะเพราะว่าผมสอน เป็นประมาณนี้นะครับก็คืออันนี้นั่นก็คือนะครับ อันนี้นั่นก็คือ ลงชื่อเข้าใช้นะครับแล้วก็ป้อนชื่ออีเมลนะครับแล้วก็ป้อนรหัสผ่านตรงนี้นะครับมันจะเป็นประมาณแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ดูกันเลยนะครับมาเรามาเรามาอ่านให้ดูกันเลยนะครับ มา เอ่อหนึ่งก็คือคลิกที่หรือตรงนี้นะครับหรือ อ่าที่ด้านบนขวาเนี่ยก็คือ Sign in หมายถึงว่าเข้า สู่ระบบ YouTube หรือลงชื่อเข้าใช้นะครับก็สองนั่นก็คือนะครับป้อนชื่ออีเมลนะครับป้อนชื่ออีเมลนะครับดูตรงนี้นะครับ ป้อนชื่ออีเมลนะครับสามก็คือป้อนรหัสผ่านนะครับ ป้อนรหัสผ่านแล้วก็คลิกปุ่มที่ตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มถัดไปนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันจะมีปุ่มถัดไปแบบนี้ครับ ปุ่มถัดไปเนี่ยมันจะมีปุ่มถัดไปข้อสี่นะครับสี่ก็คือปุ่มถัดไปเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะ นี่ครับเห็นไหมมีปุ่มถัดไปแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ กดที่ ตรงบริเวณบ้านด้านขวานี้นะครับ นี่ตามลูกศรของผมไปมันจะมีบริเวณด้านขวานะครับอ่ะ แล้วก็ ไอต่อไปนะครับนั่นก็คือนะครับ วิธีต่อมานะครับนั่นก็คือ ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยลงชื่อเข้าใช้ หลังจากสร้างช่องเสร็จนะครับ ลง ลงชื่อ เข้า เข้าใช้ นะครับ หลังจาก สร้างช่องเสร็จนะครับอ่า แล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ก็คือให้ให้ตรงนี้มันจะมีลงชื่อเข้าใช้หลังจากสร้างช่องเสร็จท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอันนี้มันทำอย่างไรนะครับอ่า ก็ อีกวิธีต่อมานะครับ นั่นก็คือนะครับ นั่นก็คือ อีกต่อมานะครับ นั่นก็คือใส่เนี่ยการสร้างช่องอธิบายเนี่ยการสร้างช่องจะอธิบายในบทที่สี่ครับ การ สร้างช่อง นะครับ สร้างช่องนี้นะครับ จะอธิบาย นะครับ บทที่สี่นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือกดเนี่ยนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ผม ที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ เห็นไหม มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มช่องนี้นะครับ ปุ่มช่องตรงนี้นะครับ พอมาเสร็จนะครับดูเอ่อเมื่อเราจะลงชื่อเข้าใช้ My Account Google เนี่ยเราก็ตามตามด้านบนเนี่ยตามด้านบนนะครับอ่ะ ดูตามนี้ครับ ตามด้านบนนี้นะครับอ่ะตามด้านบนนะครับ อ่ะ เขียนผิดนะ ตามด้านบนนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะก็มาลองดูนะครับ นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนั่นก็คือนะครับ ลงชื่อเข้าใช้สองก็คือป้อนชื่ออีเมลสามก็คือป้อนรหัสผ่านสี่ก็คือถัดไปนะครับ หลังจากลงชื่อเข้าใช้หลังจากสร้างช่อง YouTube เสร็จเนี่ย การสร้างช่อง YouTube จะอธิบายบทที่สี่นะครับ ตามด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เวลาเราเพิ่มช่อง เวลาเรามีบัญชี Google แล้วเนี่ย เราเนี่ยอยากจะเพิ่ม เราอยากจะเพิ่มช่องแบบไม่ต้องสมัคร Gmail เลยเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ